สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสกนะครับ รายงานตัวนะฮะมาอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นรถนะฮะ7ที่นั่งนะครับแวน5ประตู หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ FC นะครับหลายท่านนะครับดู Adventure เอาไว้ยอดดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายหมื่นท่านเลย แล้วก็โทรมานะครับโทรมาบอกว่าอยากจะหารถ7ที่นั่งทรงนี้เลย กับราคากันเอง มาแล้วครับ Isuzu Mu7 3.0 คันนี้เป็นเครื่อง VGS 3,000 ดีเซล มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะฮะรถสภาพเดิมๆนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม รอๆเลยนะครับเดิมสุดๆนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะใครสนใจนะครับ ต้องรีบเลยนะฮะจับจองหาที่นั่งเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ขอบ 17 นะครับผมเป็นล้อแท้ของ Isuzu เลยนะครับ 3.0 i-Tech VGS Turbo เครื่องบล็อกเดิมจากโรงงานนะครับนี่ฮะ นี่คือทรงนะฮะรถ MPV 7 ที่นั่งนะครับนั่งสบาย เป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การขับขี่ นะครับที่นุ่มนวลมากๆแล้วก็ภายใน กว้างขวางนะครับพอสมควรนะครับ ไฟท้ายสวยใสนะฮะแบบนี้เลย ไฟท้ายสวยใสนะฮะนี่คือ Mu7 นะครับPrimo นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับอ่ะ นะครับดูภายนอกเสร็จนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูภายในนะฮะพร้อมๆกันเลยนะครับ รถสภาพมาแบบนี้เลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามา แค่ล้างสีดูดฝุ่นนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ยังสวยสดแบบนี้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะแผงประตู ออกเป็นสี อันนี้ว่าได้สีอะไรดีสีน้ำตาลนะคล้ายๆสีน้ำตาลดีกว่านะฮะน้ำตาลหรือครีมนี่แหละนะครับนี่ฮะ เดิมๆเลยครับมาพร้อมกับลายไม้รอบคันนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับคู่หน้า นะครับนี่ฮะนี่คือรถสภาพเดิมๆ ใครที่มองหานะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับแนะนำเลยต้อง Mu7 ครับ แรงจัดประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะครับขับเคลื่อน2ล้อนะ FC นะครับผมสวยๆนะฮะเดิมๆเลยนะฮะคันนี้นะครับผม จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะ ยินดีรับแลกรับเทิร์นรถนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับนี่ฮะแผงประตูหลังขวานะครับ โอ้โหนะครับภายในนะครับดูครับ นั่งสบายมากๆนะครับเบาะทรงใหญ่มาตรฐานครับ นะครับแล้วที่สำคัญครับคันนี้ แอร์ราวนะฮะแอร์ราวรอบคันเลย นะครับแอร์ราวรอบคันเลยนะครับ FC นะฮะ ใครสนใจนะฮะก็ add นะครับบ้านเขียวกันเข้ามานะครับผม นะครับนี่ฮะ เบาะแถวที่3แถวที่2สามารถที่จะปรับพับเก็บได้นะฮะนี่ฮะ ภายในกว้างขวางนะฮะพอสมควรนะครับแอร์ราวเลยนะฮะนี่ฮะ ข้างหลังก็ยังเก็บสัมภาระนะครับได้เยอะเลยนะครับผม ว้าว ถูกใจมากเลยนะครับคันนี้นะฮะ ปี 2006 นะปี 2006 นะครับผม นี่ฮะแผงประตูหลังซ้ายครับมาแบบนี้เลย นะครับนี่ฮะ ภายในนะครับกว้างขวาง นะครับพอสมควรนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ หน้าซ้ายเสร็จปั๊บพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบาะหนังทรงเดิมของเขาเลยนะครับ นี่ฮะ มาพร้อมกับแผงประตูลายไม้รอบคันนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กับเครื่องยนต์นะครับ 3.0 นะครับ VGS นะครับนี่ฮะ โอ้โหรถคันนี้นะครับถูกใจใช่เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวที่นะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับวิ่งทางไกลทางยาวไม่ต้องพูดถึง นะครับทางไกลยิ่งประหยัดน้ำมันนะครับนี่ฮะเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ VGS นะครับทำไมผมถึงย้ำว่า VGS มันเป็นเครื่องตัวใหม่ แล้วก็รีดแรงม้าได้เยอะนะครับผม แรงจัดประหยัดน้ำมันนะฮะเป็นเครื่อง VGS นะครับ100 กว่าแรงม้าน่าจะร้อยเกือบปลายด้วยที่ทราบมานะครับนี่ฮะ สภาพนะครับมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับว่า นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผ่อนนะครับเดือนละเท่าไหร่นะครับนะครับเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องสักครู่เดียวนี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ สำหรับตัวเลขนะฮะวันนี้นะครับกับ Isuzu ปี 2006 นะครับผม Mu 7 นะฮะ7ที่นั่ง 3.0 ออโต้ กับราคานะครับ 257,000 บาท 257,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละประมาณ 6,600 บาท ระยะสั้นเท่านั้นนะครับระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะฮะ 081 519 519 8985 นะครับ สายด่วนพี่พันธ์นะครับ 081 519 8985 นะครับ สายด่วนพี่พันธ์นะครับ สามารถมาดูรถได้ที่ถนนราชอุทิศนะฮะคูขวาเขตมินบุรี วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามนะครับผมจัดไปครับกับ Mu7 นะครับ 3.0 VGS วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ